แต่ว่า
เท่าไหร่ประมาณแสนแสนหนึ่ง
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
อันนี้ลุงก็มาที่ เอส ซีจีสกลนครนะครับ
เราเราจะมาจำกันห้าหมื่นห้า
นี้ เงินหกหมื่น
ดูจำนวนเงิน ที่เราจะต้องมาจำนะ ไป แล้วก็เจอที่ส่งทีเดียว
เงินหกหมื่นหกร้อย ยี่สิบ มัดจำหมดเลยนะไม่ต้องเก็บ
ใช่นะ
หกหมื่นหกร้อยยี่สิบ เราจะมัดจำเท่าไหร่
โอเคครับโอเคครับ มีวัน เอามาจำหกหมื่นก็ได้เอาหกร้อยออก
หมดนี้แหละ หมดนี้เลยไม่ต้องเก็บไว้มัน
เข้ามาคุยเรื่องปูนนะครับ
ไม่ใช่เงินเรา
ปูนที่จะไปเทพื้นที่วัดภูหลวงนะครับ
เอาใหม่นะครับ
ให้เขาเขียนบิลให้เลย
ครับ คือ
เดี๋ยวเราจะแลกนี้แบงค์ย่อยมานะ
โอเคโอเค ครับ
เพราะว่าเอาไว้จ่ายคน คนงาน
อืมแบงค์ร้อยเอาแบงค์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกหกพัน หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกพัน
นี้เราต้องเอา เอาใบเล็กไว้นะ ใบเล็กไว้ใบใหญ่จ่ายคนงาน อันนี้จ่ายคนงานนะครับ ก็จำ
มัดจำหมดเลยเงินซอง
เงินซองนี้นะครับเงินซองนี้ที่
มัดจำหมดเลย
ที เอฟ ซี ส่งมาช่วยนะครับหก
อืม
หมื่นหกร้อยยี่สิบบาทเราจะมัดจำหมดทั้งหมดนะครับ
จำหมดเลยไม่ต้องเก็บไว้
อ่ะ อ่ะถือเลยครับ
หกหมื่นหกร้อยยี่สิบ
ใช่ครับคือเงินในซองเราจะไม่เก็บไว้ครับ จ่ายหมดเลยนะครับ จ่ายทั้งหมด
หกร้อยยี่สิบ
ครับ
ร้อยยี่สิบครับมัดจำหมดเลยครับ
หมดมัดจำทั้งซองเลยครับ คือยังไงเราก็ต้องจ่ายเพิ่มอยู่ดีที่เหลือก็ลงบิล
แล้วก็ไอ้เงินนั่นน่ะเงินที่ไปจ่ายค่านั่นน่ะพี่อ๋อมาป่ะ
เงินจ่ายค่า
ที่จ่ายค่าโรงงานคนงานมันนั้นมันเท่าไหร่นะเจ็ดพันห้า มีเครื่องคิดเลขไหมครับขออนุญาตดูเครื่องคิดเลขหน่อย
เจ็ดพันห้า
ยืมก่อนครับ
เห็นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดพันห้าพี่วันนั้นผมเอาไปไปทอนให้ป้าแตนแล้วแต่ว่าลงคลิปไปแล้วเหรอ ทำคลิปออกไปแล้ว
อ่ะไม่ได้ถึงเจ็ดพันห้าเลย
มันถึงมันผมไปรวมใหม่มันก็แค่ห้าพันสอง
เอา แล้วมาส่งป้าแตนแล้วบอก
ลงไปแล้วครับคืนไปแล้วครับ
อีแล้วก็
คืนแล้วลงคลิปไปแล้วครับเปิดไลฟ์สดไปแล้วผ่าน
ก็คือวันนั้นเงินมันสามหมื่นเก้าร้อยใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ลบเท่าไหร่นะ
ลบออกห้าพัน
เดี๋ยวเรามาที่ U U S
ห้าพันสองครับ
ห้า สองห้าพันสองเต็มใช่ไหม
C G สกลนครนะครับ
ครับ
เหลืออีกสองหมื่นห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่ง สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า สองหมื่นห้าเจ็ดร้อย ที่เป็นเงินค่าอันนี้ค่าแรงชาวบ้านใช่ไหม
ครับ
เรา ไม่ต้องไปถวายอาจารย์เนี่ยมาจ่ายเลยเนี่ยจ่ายหมดเลยไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องวุ่นวายสหายยาก
โอเคคือตรงนี้
เออ
มีเท่าไหร่จ่ายตรงนี้หมดก่อนโอเคครับโอเคโอเคเข้าใจเนาะ
เออ มัดเลยมัดเลย
เข้าใจไหม คือมีตัวนี้มีเงินอยู่อยู่อยู่ตรงนี้เท่าไหร่คือจ่ายที่เหลือก็มาจ่ายเพิ่ม
ใช่
คือไม่ต้องอ่าไม่ต้อง
ยังไงก็ได้จ่ายอยู่แล้ว
ไม่ยังไงก็ต้องได้จ่าย
เงินค่าแรง ชาวบ้านนั่นแหละไอ้ที่มันเกิดเป็นประเด็นนั่นแหละ
อ่าอ่า
เนี่ยที่ว่าสามหมื่นเก้าจ่ายเขาหมดเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ต้องถือไว้มันไม่ใช่เงินเรา
คือเงินเงินค่าแรง
เออ